อะไรคะ
เห็นกบค่ะ
กบหรือว่าเขียด
อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
กบหรือว่าเขียดคะ
กบค่ะ
กบ
สีเขียวขนาดนี้
กบ กบตัวใหญ่บ่คะ
ใหญ่ค่ะใหญ่ค่ะ
ใหญ่ส่ำใดคะ
ทำพี่ค่ะ
ปาดซ้ำพี่ ใส
ปุ่นมัน ปุ่นปุ่นปุ่น มันอยู่ขอบ
ใส่ละคือบ่เห็น
มันไปล่ะ
กบไปแล้ว
นี่มันอยู่แถวนี้ล่ะ
มันอยู่แถวนี้
หนูชอบปลาตรงเนี้ยไปดูขอบขอบมัน เห็นชัดมาก
ป้าไปดูขอบขอบ
ไปดูขอบขอบตรงนั้นแต่มันมีรูนะ
เอ้า
มีปลา
ได้ปืนมาจากไหนคะ ทั้งสองคน
เอ้าหนูก็ได้ค่ะเซเว่นจ้า
ไหนคะ โอ้
นั่นนั่นนั่น
อุ้ย
ยิงปลากันยิงปลา
ยิงปลา
อย่าเพิ่งไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปวิ่ง
อุ้ย
นาราระวัง มันมีรูอยู่นะเผื่อรูอันตรายนะ
มีรูอะไรคะ
รูอีหยังขอบอกหูค่ะ แต่รู้แค่ว่า มันมีปลาเยอะ
โอ้โหเอาปืนไปยิงปลา
อ่ะไปนู่นแล้ว
ระวังนะลูกลวดหนามระวังลวดหนามอย่าจับนะลูกนั่นคือลวดหนาม
พี่เข้าตรงนี้นะ นั่นแหละแต่ว่าจะเข้าตรงนี้ดีกว่า
เดินนี่นะคะ
เฮ้ย
ระวังนะคะนั้น
ตอนนั้นหนูเดินตรงนี้
โอ้โห
มันมีรูเยอะมากนี่นี่นี่ปลาเยอะมากเลย
เราลุย โอ้ย อุ้ยมีปลาอะไรอ่ะ
ปลาเยอะมากเลย ปลานี้นะเปล่า
โอ้ยปลาตะเพียนดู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  โอ้มันวิ่งมันวิ่ง
ว้ายตัวอะไร
โอ้ปลาวิ่งค่ะ
ตัวอะไรอ่ะสวยมากเลยอ่ะแม่ระวังนะตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยนาราค่ะ ไหนอะไหนอะ
เฮ้ย
โอ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันกบเลยอ่ะ
ไหน
นั่นนั่น เฮ้ยระวัง
ไหนเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งตัวไหน
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะนั่นน่ะสีน้ำตาลน่ะนั่นน่ะสีน้ำตาลน่ะ
ไหนกบ
อ๋อนั่นมันใบไม้
อ๋อไม่ใช่อันนั้นเหรอ อ๋อไม่ใช่กบอันนั้นก้อนอะไรไม่รู้อุ้ย
อ๋อ ก้อนหิน
รังผึ้งหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยดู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 
อุ้ยหัว
ปลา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  โอ
ลงยูทูบ้ใช่ไหมเนี่ย
ยปลาคุณปู่เยอะมากเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย
สลับกันเลยนะ
ปลาตะเพียนตัวเริ่มเลยอ่ะ
ไม่ ทำไมอ่ะไม่เอา ปืนใครปืนมาแล้วตอนนี้
โอ้โหปลาตะเพียนเยอะเลย
มันไม่ได้ชอบบ่อนี้อ่ะ
ชอบบ่อนี้เหรอคะ
ต้อง save ก่อน save ก่อน
โอ้โหมาเที่ยวทุ่งนา โอ้โห จำเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสไลด์เลยเหรอ โอ้ เป็นจังไดล่ะบัดนี้
นี่ฝั่งนี้เยอะนะ
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่ พี่มาขึ้นพี่มาขึ้นพี่ขึ้นเอง มาขึ้นพี่ ไม่เอาค่ะขึ้นเองมาขึ้นเองขึ้นตรงนี้ค่ะ ขึ้นเองค่ะ โอ้ บุกเลย โอ้โห
โอ๊ย รอด้วย
โอ้โห
อีกรอบ
โหไปอีกเหรอฮะ เห็นกบ
กระโดดเข้าไปจับมัน
เจอกบไหมคะ
กบมันอยู่แถวนั้นแหละมันโผล่หัวมามันกระโดดไปแล้วมันก็โผล่หัวมาแบบ มันก็บอกว่าสวัสดีเจ้ามนุษย์
อุ้ย <laughs>
มันกระโดดออกมาแล้วมันพูดว่าสวัสดีเจ้ามนุษย์
สวัสดีใครสวัสดีคะ เจ้ากบเหรอคะ
เจ้ากบ
โอ้โหทุ่งนาคุณปู่ เลี้ยวซ้ายคราวนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวไปทางซ้าย
อ้าว
คราวนี้เลี้ยวซ้ายค่ะ
ไม่เอา คราวนี้ตามหนูมาบ้าง
โอ้โห
อุ้ย ก่อนนี้มีที่กบมัน
โอ้ยทางนู้นไม่ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
หลอกเล่นน่ะ โอ้เดี๋ยวกบมันมาโผล่หัวตรงนี้อีกใช่ไหม
โอ้โห
ลงนะ อุ้ยกบมันจะกิน ตูดหนูนั่นน่ะ กบมันจะกินก้นหนู
โอ้โห ได้ปืนมาคนละกระบอกไหนใครจะยิงไกลที่สุด ไหนขอดูหน่อยขอปืนหน่อย
มาตอนนี้น้ำหนูน้อย
อุ้ยปืนเป็นรูปอะไรคะ
ไดโนเสาร์
โอ้ยปืนไดโนเสาร์อันนี้ปืนอะไรคะ
ปืนธรรมดา
เอาจริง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 
โอ้ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แป๊บนึงน้ำน้อยกันอยู่
โอ้น้ำน้อยโอ้โหโอ้โหยิงยิงยิงโอ้ยนะ ยอกยอก
ปิ้ว
โอ้โอ้ย มาอย่างไกลเลยโอ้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 ยไกลมากเลยโอ้ยโอ้ย
ลงไปไหม เออน่ารักป่า
ระวังตกระวังตก
มา เฮ้ย
โอ้ยระวัง โอ้ยิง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  อ๋อวันนี้นะคะเด็กๆก็มาเล่นปืนยิง อ้าวยิงมาที่กล้องเลยยิงมาที่กล้องเลยมา
ยิงได้เหรอ
ยิงได้เลยยิงโอ้ยโดนโดนโดนเพื่อนๆโดนเพื่อนๆระวังระวังโอ้ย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 โดนเพื่อนๆโดนเพื่อนๆแล้วโดนเพื่อนๆแล้วโอ้ยหลบหลบหลบเพื่อนๆหลบ
น้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้ว
โอ้ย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 โอ้ ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหเพื่อนเพื่อนเปียกแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยเพื่อนเปียกแล้ว ไม่ไหวแล้ว หลบเข้าไปในทุ่งโอ้ยหลบเข้า
ว้าว
ไปในทุ่งทานตะวันดีกว่าโอ้ย โอ้ยโดนยิงแล้วโดนยิง
พี่
เย้น้ำหมดเย้ ยิงไม่ได้แล้ว
เป่าลมเฉยๆ
โอ้ย ไปไหนอ่ะ ไปไหนคะ อ้าวน้ำไม่ไหล
มาเฟ่มาเฟ่
น้ำไม่ไหลแล้ว น้ำไม่ไหลแล้ว โอ้โหเปียกเลยอ่ะเพื่อนเปียกเลยอ่ะ เพื่อนเปียกเลย โอ้ย อ่ะสวัสดีก่อน เดี๋ยววันนี้เรา
มา เลย
คลิปเราแค่นี้ก่อน
มา
อ่ะสวัสด
เปิดไม่ได้อะ
ี
อีก
นั่นแหละค่ะสวัสดีเพื่อนๆค่ะ มาพี่มีนาด้วยค่ะ
ดี
สวัสดี
ค่ะพี่
อย่าลืมติดตามชมช่องอะไรคะ
Rinnara Channel ค่ะไปเอาปืนมาเร็ว
เอา พี่มีนาเป็นอะไร สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ส
เอาปืนคนละปืนเอาไปเอาปืนมาแล้วก็บอกสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วก็ขี่กันเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเร็ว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  ยืนลงค่ะ พ่อมาใกล้ๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ โอ้ สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดอะไรคะ
ช่อง Rinnara Channel ด้วย
กด ด้วยนะคะ
เป่าเป่าลมเป่าลม
อย่าลืมกดติดตามกด
เป่าลมเป่าลม
Subscribe ช่องลินนาราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงอีกแล้ว
เป่าลม
โอ้ โอ้ บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ
ไปเลย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายโอ้โหอย่างนี้สวยเดินตามเลยเดินตามเลยโอ้โหสวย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 อย่างนี้โอ้โห
พ่ออุ้มหน่อย อุ้ม อุ้มมา อุ้มมา